การติดเชื้อภายในจังหวัดของเรามีแนวโน้มเพิ่มมากขึ้นนะครับ ซึ่งจะเห็นได้จาก เจ้าหน้าที่ อย่างน้อยตอนนี้2โรงพยาบาลนะครับ คือที่ เขื่องในแล้วก็โรงพยาบาล50 พรรษานะครับ มีเจ้าหน้าที่ ที่ให้บริการ โดยเฉพาะที่ห้องฉุกเฉิน แล้วก็ตึกผู้ป่วยในนะครับเขื่องในนี้เป็นการให้บริการผู้ป่วยในตึกผู้ป่วยในซึ่ง ผู้ป่วยก็ไม่ได้แจ้งนะครับว่ามีความเสี่ยงเดินทางมาจากที่ไหนอย่างไรนะครับทำให้เจ้าหน้าที่ ติดจากการให้บริการ7รายด้วยกันนะครับตอนนี้ก็ปิดตึกเป็นบางตึกนะครับส่งผลกระทบในการให้บริการ ประชาชนเช่นกัน กรณีของ50 พรรษานะครับเมื่อวานนี้ มีการตรวจนะครับแล้วก็พบเจ้าหน้าที่ติดเชื้อจากการให้บริการ7รายด้วยกันนะครับเป็นเจ้าหน้าที่โรงพยาบาล50 พรรษา6ท่านแล้วก็ เจ้าหน้าที่รพสต ในเขตอำเภอเมืองอีก1ท่านนะครับ ซึ่งที่50 พรรษานี้ก็เป็นการ ให้บริการที่ห้องฉุกเฉินนะครับซึ่งก็มีความเสี่ยงเนื่องจากว่าบางรายต้องทำหัตถการอย่างใกล้ชิดนะครับอันนี้ก็เป็นประเด็นที่อยากจะสื่อสารว่า หากท่านมีความเสี่ยงเดินทางมาจากพื้นที่ที่มีการระบาดรวมทั้งมีญาติพี่น้องที่เดินทางมา เยี่ยมในช่วงนี้แม้กระทั่งมีผู้ป่วยในครอบครัวท่านจะต้องแจ้งเจ้าหน้าที่ ผู้ให้บริการเป็นกรณีพิเศษด้วยนะครับเพื่อที่จะลดผลกระทบ ในเรื่องการแพร่กระจายในโรงพยาบาลนะครับซึ่งจะส่งผลต่อระบบบริการของโรงพยาบาลนะครับนี่เป็น เรื่องแรกนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นเจ้าหน้าที่ สาธารณสุขของเรานะครับตั้งแต่ให้บริการมาก็ มีผู้ เจ้าหน้าที่ที่ติดเชื้อสะสมแล้ว25 รายด้วยกันนะครับ25 รายด้วยกันตอนนี้ก็รักษาหายเกือบหมดแล้วเหลือประมาณ17 รายนะครับที่กำลังรักษาอยู่แต่ละคนก็ไม่มีอาการรุนแรงนะครับอันนี้ก็อาจจะเป็นผลมาจากที่ ได้รับวัคซีนซิโนแวคอย่างน้อย2 เข็มมาแล้วนะครับ ก็ มีการปรับ อัตรากำลังนะครับเพื่อให้มีความพร้อมเช่นกันแต่ก็อาจจะตึงหน่อยนะครับใน2โรงพยาบาลนี้นะครับ